างคนมกกัอนอกมันมันก็ง่ายไม่จำเป็นอธิบายมากก็คือการกระทบมันมีอยู่นะมันเกิดไม่ใช่อันเกิดอย่างมันเกิดขึ้นกับจิตมันจะรู้ีิจิตมันไม่รู้ถือไม่รู้วระความจำคือมันรู้มันรู้ความจริงคือเราไปประกาศห,หาความจริงไใชใจม่ใช่ไปประกาศความจำโดยมากเราไปประกาศหรือไปพูดจะมีความจำมากกว่า มันจะิดกับทิ้งไว้ถ้าความจําแล้วมันกสงสัยถ้าความริงมากระวนกรสวยแต่ว่าต้องทำคือคือมันมีคล้ายๆกับโถน้ำเนี่ยมันจะเปิดช่องน้ำออกทีเดียวนี่ไม่มีที่ออกนะ่ม่ครับที่อื่นไม่มีที่ไหลออกแนละ้วมันจะเอียงไปตรงนี้นมันก็บอกไม่ออกก็ไม่ไม่มีรูครับและกาั่งสอนแนะนำของคนคนนี้เนี่ยมันไปตรงนั้น พยายามทำจิตนให้มันไปตรงนั้นทําอย่างนี้มันจะไปตรงนั้นอย่างจะซีสีสก่าอั่นเราเปิดยังไงทำอย่างนี้มันสว่างไปหมดทำอย่างนี้มันมีขมืดชันมีเปเตอมันมีบัคคัาอยู่ในกรมบนการจิตเวื่เราไปทำอะน้ําเนี่ยมันบริดิ้งตัวเงินมันก็ไม่ไปมันไม่มีทางน้ำาไปแล้วเราบอกเราทำอย่างนั้นเราทำอย่างนั้นมดิทีนี่มันน้ำมันไหลออกอมันออกอย่างนี้ ันนี้มันก็รู้เรื่องพวกมันการดินดำก็ต้องทำ่างนี้มีหลักอันหนึ่งแล้วมันก็หลักที่สองนะมันก็ไม่ยากเราได้หลักขั้นแรกก็ใช่รู้จักว่าอย่างคนไทยแล้วพ็กการดินดำอย่างการภาวนาจะทำอย่างไรจะทำให้มันเป็นไปอย่างไรก่อนอย่างมีต้องรู้เรื่องกันก่อนตนเรานั่งสมาธิสงบอย่างนี้จะให้มันเป็นยังไง เม pues e. nah ื่อสงบแล้วมันจะเป็นยังไงมันให้มันเป็นไปในรูปไหนอย่างนี้มี <case> ่ก <ception> ็รู Eden ้จักแต่ความเป็นจริงไ้ความสงบมันเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อพบความสงบนั่นแหละเมื่อพบความสงบขก้นมาเมื่อก็แปลกแปลกกับที่ไม่สงบอันนั้นอะไรยมันเห็นแล้วจริงอันนี้ก็เลยว่ามันไม่ควรจะเป็นไปได้เป็นเป็นไปได้เห็นว่านั่งดับตาเนี่ยงูคิดตังเจง ดับตามีประโยชน์อะไรจะลืมต,ตามันยังไม่เห็นด้วยเดียกทใช้ีดับตาจะด้วยอะไรอย่างเราลืมตาเราคิดไปที่ไหนออดับตามจะเห็นอะไรไอ้ความจริงยิ่งดับตามยิ่งไปไกลเลยนะนอ่งลองนั่งดับมันมันมันยิ่งไปไกลเลยนะลืมตามเห็นแค่ไหน,นะนนั่นเดี๋ยวหาตาในออหาตาในหาตาข้างในมันเกิดปัญญาหลายอย่างเอยแบบมันเป็นนี้ เกิดประมาณเช่นว่าถ้าเราทาไปมันเกิดจะกนี้ขึ้นมาม้นเกิดจะกนี้ขึ้นมาแล้วเพราะว่าอันนั้นอย่าไปสนใจอย่าไปนสนใจผ่านไปผ้ามันเป็นอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจผ่านไปไม่ต้องสนใจมันจะเกิอดอะไรมันเกิดได้หลายอย่างเลยผ่านผ่านไม่ต้องผ่านทิ้งมันไปเยียเี่ท่นว่ท่นทนนางถนนสายนี้เนี่ยเส้น เส้นหนึ่งแดงเนี่ยเดินตรงไปนี่เดินไปถ้านไม่ต้องการอะไรเดินไปตามถนสายนี้ถ้าเราไปเจอก้อนหินก่อนจับมันพ่อออกจากทางนะ่ไหไปเจอทนไหวล้วก็จับมันพอวงลกยางทังนะคือเราไม่ต้องการนี่แล้วก็เดินทางเราด้วยเรื่อนี้ทึงจนถึงที่สุดเันเลยไอสิ่งที่ฟองรู้สึกมึคิดปรามประระได้หลายอย่างซึ่งวันนี้เป็นหนี้เราสงสัยอยู่นี่แล้วก็ อันนี้เป็นสำคัญอันนี้เป็นสำคัญอันนี้เป็นสำคัญอารมณ well ์อารมณ์ม <Đây S 1> ันเกิดได้อย่างเห็นว่าเราจะมาวัดต้องประโคนนี่เป็นต้นกว่จะมาถึงวัดประโคในทางวันนี้ละาห้ยสายนี่เงี่ยมีกระช่างมันระภาพมันไปทะเบิต้องการเอารมณ์ได้อย่างเหมือนกันเราจะทําให้มันสงบอารมณ์ที่ไม่สงบมันก็ควรจะมันเกิดกับเราอยู่อย่างเราจะมาวัดต้องประโคนี่เป็นต้น ไอทางมาวัดตุ้งกรพงนั่นมันมีหลายสายที่มันผ่านกันอยู่นะาเรารู้จักว่าไอทางผ่านนั้นอะไรก็ผ่านมันไปเลยไม่ต้องสนใจมันไปเส้นนี้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราตัดอารมณ์อารมณ์อยา่าคิดว่านั่งทุ่งแม่คิดอารมณ์เรื่อจะเป็นยังไงน้องมไม่รู้อะไรน้ะมันจะเห็นอะไรน้อยยุ่งยี่ตัดไม่ออกเลยตรงเนี้ยเกกาทางเราเฉยๆเส้นนี้เป็นต้น ทางจ oh, ิดแตมันตัดมันออกมันจะรู้อะไรนอะมันจะเห็นอะไรนอะมันจะเป็นยังไงเนาะเนี่ยถ้าเรานั่งมันชอบจะคิดอย่างนี้เนาะตัดมันออกอันนี้ไม่ใช่เยอะเพิ่ไปศึกษาอันนี้ไม่ใช่หน้าที่เราจะไปศึกษาเราศึกษาเราเรียนคู่ของเราไปเรื่อยมีอะไรมันไม่ต้องาอาการเท่านั้นเยอะพอเช่นเราตานั่งสงมาธิเนี่ยเมื่อคิดเราวุ่นวายอยู่เป็นปกติกิตของเราเราจะนั่งให้มันสงบอย่างนี้นั่งให้มันสงบดี๋ยวนั้นมันก็ยังวุ่นวายอยู่ ก็เพราะมันเคยวุ่นวายมาแล้วนั่นคืออรารมณ์เก่าเนี่ยเมื่อมันเคยวุ่นวายเสร็จมาแล้วเราบอกว่าถ้ามันคิดกิดตามมันจะดูคิดกิดตามมันจะดูไม่ต้องอันนี้ขั้นนี้เราไม่ต้องศึกษาอันนี้เพราะว่ายังไม่เป็นขั้นจิตศึกษาอันนี้เอแตัดเราตัดกระแสมันเรื่อยๆไปมีอารมณ์มาเราก็ทิ้งมันไปนี่เห็นไ่าเรานั่นงกำหนงลมหายใจเข้าออกอยู่ี่ด้วย นี่คือคือหน้าที่ของเราที่จะต้องศึกษาในปัจจุบันเดี๋ยวนีลรร้ลงเข้าแล้วก็รู้จักลงออกแล้ว็รู้จักลงเข้ายาวรู้จักสั้นรู้จักยาวแล้ว็รู้จักละเอียดรู้จักนี่หน้าศึกษาของเราตอนนี้นี่ศึกษาเท่านี้เอแล้ว,ลวมันจะเป็นยังไงต่อไปอันนี้อันนั้นยังไม่ศึกษาในเวลาที่ยังไม่ต้องพูดไม่ไม่ต้องพูดยังไม่ใช่หน้าท<ม>ี<ม>่ของเรา มันเกิดได้ยินนี่แล้วพได้ยินเสียงตือนยิ้มได้ยงนที่ผู้กาบอะไรงี่ยแล้วพูดเราคำนดอย่างนี้นะอาจารย์แล้วว่าคำนดเนี่ยทีนี้ก็หูแล้วก็ได้ยินนี่โอ้อยู่เงี่ยเราจะทำยังไงฮะอันนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ยินนะเรามันนะเราต้จะคิดว่าไงตรงนั้นนะเราคิดว่ามันเสียงมันมากวนเราเดี่ยครับรู้สึกว่ามันจะกวนผมรองครับผมองอย่างนี้เราคิดผิดนี่เราคิดผิดคนอ้องคานผิดครับในความเป็นจริงก็ ธรรมาชาติมันจะบอกใครนะอาจารย์มันเสียงม,นมันสู้ไม่กนั่งพานเลยเกินนะแล้วก็นี้ไปอยู่ตรงนั้นเสียงไปอยู่ตรงนั้นตัวสงบไปไปเสียงอื่นมีมาอีกไม่ใช่เสียงจริงเสียงคนมันก็น้ำการไปทีนั่นก็น้ำการไปที่นี่ก็น้ำการไปที่นั่นก็น้ำการไปที่นี่จะเสียง,จจรง,ยงตรนง,นงนั้นเม,ม,มื่อก็เกิดปัญหาขึ้นมาเออไอ้นี่มันเรื่องอะไรเมื่อเจนนี้จากเสียงเจนนี้ไปตรงไหนเนาะมันจะเกิดขึ้นมาในเวลาที่ที่เราทำเพียเ้ยนยังไย ไอ้ที่กาลังที่มันคิดอยู่เช่นนั้นนะกวับเข้าใจว่าเสียง,งนั่นมันมากวนเราถ้าเสียงม่กวนเราก็จะสบายเราก็นึกว่าเราคิดถูกเมื่อทึกเมื่อนึกว่าเราคิดถูกแล้วก็หนี้เสียงเอื่อยไปนี้ไปที่ไหนมันก็ต้องมีเสียงแม้เสียงของเราในตัวเรามันก็ยังมีอยู่ทำไปทำไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกนี่เราไปกวนเสียงหรือเสียงมากวนเราเนี่ยมันจะเกิดอย่งง จะมีปัญหางี่เห็นมาแล้วนะแต่ก็คิดกับไปพีนาต่อไปกำนัตกับไปคูพบก่าจริงนะเราไปกวนเขา <c oughs> ไม่ใช่เขามากวนเราคิดเช่นนี้แล้วก็แก้ตรงนี้ไม่ไปแก้ตรงนั้นไม่ไปแก้เสียงแล้วแก้ตรงนี้โอ้เราไปกวนเขาเนี่ยเมื่อคิดเช่นนี้ไอ้ความรู้สึกตัวนี้มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนจากที่หวัาเสียงมากวนเราแล้วถึงแม้มันจะยินอยู่ก็ไม่ต้องพาน เออแก้ตรงมันจะแก้ตรงน,นั้นเสียงนั้นมันจะอยู่กันจะไปที่ไหนไม่มีเสียงเพือให้เป็นคนหูหงวกนี่จะปฏิบัติได้หรือเป็นคนตาบอดหรือเป็นคนใบจึงจะปฏิบัติอย่าง,งเงหรือไม่ให้เสียงให้รูปมีแต่ในโลกนี่หรือเราจึงจะปฏิบัติกันได้มันเป็นไปไม่ได้เออให้เรารู้เท่าว่าเสียงนี่คืออะไรให้เรารู้เรื่องของมันเมอเรารู้เรื่องของมันนะโอ้พบตัวจริงเดี๋ยว่าเราไปปวนเขา นี่นี่นี่มันก็มีทางแล้วนี่ถ้าเรารู้จักพเราไปควรเผาเราคิดผิดไปฮะไม่ใช่เรื่องของเราแล้วก็ปล่อยให้มันดังไปก็่ช่างมันมันในควรเนี่ยเสียงก็จัจก็แค่เสียงท่านั้นจิตก็เป็นจิตเสียงก็เป็นเสียงอารมณ์มันก็เป็นอารมณ์จิตมันก็เป็นจิตแต่มันไปไปปนนัไนแล้วถ้าเราไันได้ฝึกได้ยินเสียงมามันก็ไปปนกันหมดยุ่งกันหมดเองมันเรื่องของเราท่านั้นไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ปล่อยไม่เห็นยินก็ปล่อยได้ เสียงก็ดังอยู่แต่มันปล่อยเพราะมันได้นี่มันจะเป็นในธํานองอันนี้ฉะนั้นอันนี้ปัญญามันจะเกิดทีหลังนี่จะรู้นี่แหละขนาดเสียงอย่างเดียวตอนนี้เราปฏิบัติแต่อยากบางคนก็ลำการหนีเลิกบัตรไม่ได้ต่วความเป็นจริงนั่นมันไม่เกิอดอยู่ตรงนั้นมันเกิอดอยู่ที่เรานี่เราคิดผิดยังไม่เป็นสัมมายังไม่ชอบคิดไม่ชอบคิดผิด เมื่อคิดผิดมันก็เกิดผิดขึ้นมาเรื่อยๆเสียงมันก็ยุ่งเรารูกไปยุ่งเราอะไรมันยุ่งไปทั้งหมดเนี่ยเพราะเราไปเกาะมันถ้าเรารู้เรื่องมันจะปล่อยตามธรรมชาติล้วก็มีส่วนไม่ไดส่วนไม่ปนกันแน่ก็ขอเราไปเหมือนอันนี้มันเป็นใจถ้าว่ามีคนอย่างอย่างที่มาศึกษาวันนี้ก็เข้าใจง่ายถ้าเราไม่ศึกษาอย่างนี้ก็เรียกว่าเราตะเอาไปนานไปเได้แตเสียงอยู่เี่ ไม่อยากจะให้มีเสียงเดีอยคิดไปเสียงมันวนเราอยู่เรื่อยเรื่อยไปการปฏิบัติมันเป็นเดินช้าถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยเมื่อเสียงมันมันดังเร่องเสียงทำไงถ้าเรารู้จักว่าไม่ไม่ใช่ว่าเสียงมันมากวนเราเรามันไปกวนเขาชัดเจนกันไปแล้วชัดเจนตัวเบาเลยลูกปุรีเสียงปุรีกลิ่นก็รีรถทุกอย่างเลยนี่รู้อันเดียวมันรู้หมดมันลักษณะอันเดียวกันเลย ที่นี่ใครคาดว่าที่ว่าที่แบบจำไก่ได้ตัวนี้ว่ามันเป็นไก่มันมีลักษณะอย่างนี้นะจำตัวเดียวตัวนี้แหละจะไปร้ายจังหวัดก็ไปพบสั์ชนิดนีเมื่อตอย่างเดียวกั่เป็นไก่มันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็จำเออนี่ไม่ใจเปลี่ยนตัวไก่ไม่เปลี่ยนตัวไก่เนี่ยมันแน่ต่อไปอย่างนี้เมื่อเรานั่งไงเมื่อไม่เสียหวังไม่เช้ามาควรเราผมรู้อันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราไปกลัวาแล้วก็แก้ตรงนี้หมดหมดอันนี้นลัคนันต้องทําไปแล้วปัญญาะจะค่อยๆเกิดเป็นทีหลังค่อยติดใจพิจารณาเรื่งองทัศของตรงไหนตรงแก้ตองมันไปอย่างนั้นหน้าที่ของปฏิบัติสมาธิเนี่ยเมันอก็อย่าไปไม่ต้องพิจารณาอะไรมากเนี่ยถ้าเราทำจิตได้มันเป็นหนึ่งลมเข้าลมออกใ้รู้จักใ้รู้จักรู้จักว่ามันออก ให้ทันมันให้รู้จักเรามันเข้าบางทีมันพะวงไปอย่างอื่นได้อยู่กำหนดใหม่บางทีมันหลงลงมนะเข้าออกเข้าก็ไม่รู้ออกก็ไม่รู้เพราะว่าสติมันมีอยู่นี่เลยไหมเ็อตั้งสติขึ้นมาอีกลำนดขึ้นมาใหม่หันใจเข้าไปหายใจออกเนี่ยเรากำนด้มันออกเป็นอย่างนี้เข้าเป็นอย่างนี้มันออกเป็นอย่างนี้นีก็เ้าเอาเท่านี้นะไปต่อไปเอาอย่างอื่นนะ เช่นว่าการงานคนหนึ่งให้ท่านจับกระโถนไปนี้มามปนี่อีกหนึ่งนาทีก็จับมาไปนี้อีกหนึ่งนาทีก็จับมาไปนี้อีกหนึ่งนาทีก็จับหน้าที่ของท่านจะต้องทําจะต้องทําเท่านี้ในขอบเขตนี่ก่อนไม่ต้องไปพว่วเอาหนึ่งมาอีกมันต้องไปจะไปวุ่นนั้นม่ใจเรื่องของเราเห็นไหมจนกว่ามันชานาญท่านหนึ่งนาทีจับมาม่ตรงนี้เออถึแคนาทียมาไปตรงนี้ มีเท่านี้นายที่อน้จากัดตอนนี้ให้ทําเท่านี้อันนั้นก็เหมือนแต่เราทําไปกิดไปเรื่อยๆไปลงม้ไปเอามนเผลอมันมาผ่านมันจะเรือกถึงเรื่องนี้เกิดึ้นมาหยอดแต่เราจับตรงนี้มาวางตรงนี้จับตัวอยู่วางตรงนี้อันนี้ให้มันได้ซะก่อนอีกเรื่องที่หลังนั่นนะถ้าอันนี้มันสงบแล้วอันนั้นมันจะแจ้งที่หลังเนดีนี้มันยังไม่สงบตรงนู้นตรงนู้นรู้อะไรุด ทำหนึ่งที่คุณพ่อว่านะครับคุณเสร็จแล้วเรารู้สึกลมมันแปลกไปคือแค่คาดต่างหถ้าเรานอนนะครับเนี่ยเราสมุดลมในใจอย่างที่ว่าเนี่ยครับคุณเสร็จแล้วที่ตัวเราเหมืนมันจะลอยเบาไปอะไรที่มันจะเกิดรู้สึกแปรไปเราก็ตกลงมาเหมือนว่าเรานอนในที่เียวไม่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 อันนั้นหน้ากากกินแล้วไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องให้รู้ จิตเราเป็นยังไงในเวลานั้นเท่านั้นไม่ต้องไม่ไมต้องอะไรไม่รู้จิตของเราเท่านั้นชัดเจนมันก็หายแล้วเ,เราจะไปวิ่งกับมันที่ตรงนั้นมันอารมณร์แต่ว่ามันต้องเป็นเนีน่ยนมันเป็นลักษณะอย่างไ้หลายอย่างหลายอย่างเนี่ยเกิดชุ่มสายนี่นี่นี่ใช่แน่จะไปทวงมาเลย่าไปทวงมาเลย มันก็ขนาดเท่าเราทํางานถูกไหมเราทํางานมาหลายปีนะเงินเดือนทำไมไม่ขึ้นเนาะทวงไม่ได้ทุกวันนั้นเลยเราทวงมาได้ทุกวันนั้นแหละเนี่ยอย่างเนี้ยเออที่เน้นถ้าเราก็จะเออไอ้ความดีอยู่ที่ทํางานของเรานะครับอยู่ที่ทําความดีความชอบอยู่ที่การกระทําของเราแล้วก็ตั้งใจทําของเราเรื่อยไปในลักษณะอันนี้ครับเพราะนั้นแหละที่นี่ มันก็ตั้งใจทำเคารพในการงานของเจ้าของเด็กแต่ความดีมันก็เกิดตรงนี้จริงจริงชะระวงไปเก็บไม้เหมือไรเนาะทำงานหลายปีเงินเดือนมันขึ้นไม่ใช่ทุกขท่านั้นนะหุ่ยไม้นันแหละมันเป็นเช่นนี้เพราะอะไรมันเป็นสบุษไม้เชื้อเพลิงมนอยู่ในไม้ไฟมีไฟอยู่ในนั้นธรรมดาถ้ามจะเห็นไฟเรกเอาไม้ไฟไม้ไฟสองสี่งมาสีกันเท่านี้สีกันก็ไฟแต่ไฟมันมีอยู่นะ แต่แล like ้วเรามาทำาะเรต้นไอ้ความขี้เกียจมันเกิดขึ้นมานะยังไม่ถึงไม่มาถึงฝั่งนี้แล้วไฟทิศตรงนี้แล้วตรงนี้มันตายเพราะว่าไอ้ความร้อนมัน่สมรุ่กันไฟมันก็ไปเกิดแล้วคนนี้จากไฟไปเนี่ยนี่มันเป็นแค่นี้เดียวปฏิบัติไปถึงเหมือนแล้วก็เป็นอย่างนี้ถ้างว่าความร้อนมันสมดุ่กันก็เกิดไฟกันจริงๆนะไม่ไปอย่างเงี้ยได้ไหะความขี้เกียจขึ้นมานี่ความประมาทเกิดขึ้นมาเงินนะ อย่ <laughs> างนี้บางทีก็บางทีก็เสียไฟเป็นควนันเกิดขึ้นแ้วเป็นควันแล้วแต่ยังไม่มีไฟแต่ไอตัวนี้มันขี้เกียจเต็มทีแล้วมันเหนื่อยเลยปล่อยมันไปเที่ยอย่างนี้เป็นต้นไม่ถึงไฟมันก็มีมีไฟก็นึกว่าไฟไม่มีในาีิน้าถ้าคนนี้ไปเช่นนี้เป็นต้นนี่ลักษณะนี้ตรงนีในรับเป็ปฏิบัตธิธรรมเแี๋อดทนทำนกามเพียรติดต่อ อย่าเผลอด้วยจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนพอดีเป็น้นให้มีสติอยู่เสมอเลยทีเดียวถึงแม้มันไม่สงบก็ให้รู้มามาเราทํางานมาอยู่บนโต๊ะเราทํางานอยู่ก็เหมือนกันเมื่อกิวลานี่มันเป็นอย่าง้นเมื่อกิตอันนี้มันเป็นก็ให้รู้มันไม่ก่อนเถอะเมื่อรู้มันอืออันนั้นเป็นของไปแน่นอนอันนี้เป็นของเปแน่นอนเลยด้วยเราไปเนี่ยรอดกลางคืนมาเริกทางานมาล้วก็ระมุทธรรมธรรมฐานรั้บมันก็ง่ายขึ้น ถ้าเราปล่อยกระทั่งวันกระทั่งคืนไม่รู้เครื่องขยายวัตก็ยากลำบากมันต้องพยายามติดต่อตามเรื่องอย่างนี้ยแล้วต้องตามเรื่องตามเรื่องของหนาที่ต้องการนั้นพยายามทําการงานอนั้นใ้มันสม่ำเสมอที่เราต้องทํานั้นให้ครบหน้าที่การงานของเราสรรคะความพอใจวิริยะความเพียรอิจตะอาใจฝักใย วีมังสาก็ติดตองในเหตุผลที่เราจะต้องทํานั้นอยู่เสมอเรื่อยๆไปอันนี้อาศัยการปฏิบัติอันนี้ต้องใช้ประโยชน์พยายามความเพียรในมีสต,ติตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นปฏิบัตินี้มันต้องมันคล้ายๆตวายครั้งแรกนี้มันก็ไม่รู้เรื่องนะพ่นง่ายๆนะไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องคุณง่ายไม่รู้เรื่องมันจะเอาไหกันเนาะ อันนี้ถ้าถ้าหากว่าเราด้อบรมเช่นนี้เราก็มีความรู้เป็นขนาดนี้มีความรูร้เพราะการจำาช่ได้ยินแบบนี้<ะ>แต่ว่าจิตยังไม่เป็ี<ะ>่ยนมีความรูร้ขนาดนี้เท่านี้ที่นี้อธิปจัจจังจะรู้โดยตัวเดียวนั่นจะต้นมันรู้ไปแปลกนี่ไปไ่จะรู้อย่างนี้อันนี้เรียกว่าความจำอันนั้นเรียกว่าความจริงออ<ะ> <laughs> มันมันมันเป็นอย่างน hmm. um, uh ี huh. uh ้แหละท่านลองปฏิบ hmm. ัติเนี่ยยังไงท่าปฏิบัติทำไมท่านชอบเข้าไปนิพาท่านชอบไปอยู่ภูเขาท่านชอบไปอยู่ป่าช้าท่านชอบฉันอมือเดียวหรือสองสามวันท่านฉันทีหนึ่งอะไรเนี่ยเป็นต้นทำไมเสียไปงั้นก็ท่านมาอดีตทุกอย่างอยู่ป่าช้าเป็นอย่างั้นอยู่ภูเขาเป็นอย่างั้นอยู่หลายคนอย่างนี้อยู่คนเดียวเป็นอย่างี้ มันจะรู้จาบหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ฉะนั้นแต่จริงเสดงหาหาตรงนั้นอาจจหา,หามไม่รู้จักมันอย่างที่ว่าเสียงมันควรนั้นแล้วก็หนีเสียงเรื่อยไปนึกว่าเราจะหาความสงบไม่ใช่เออทำไมถึงนี้มันไปเพราะว่าเสียงมันควรอย,อยู่ที่นี่แล้วกันี้ไปทนางนั้นเองมีตัวมากมายอ้ความไม่จริงเราไปควรเสียง <laughs> ถ้าเราหนีไปฉะนั้นไม่ใช่มันมันจะหนีจากความสงบนะ ไม่ใช่วันนี้จยากามงุนวายไปฮักฟังวนวายเพราะว่าเราไม่รู้หมดไปนั่งจนนั้นมีเสียงเกิดใหม่เขาวนวายอี่แล้วนี่จากนั่นไปอีกไม่มีเสียงนลยพอสงบไปตรงนั้นมีเสียงอีกเขาวนวายอยู่แแ้่เนี่ยเพราะเรารู้แต่ความจำไม่รู้ความจริงตามเป็นจริงของมันที่้มารู้ตามความเป็นจริงมาแล้วนะเราจะอยู่กับเสียงเสียงก็อยู่กับเรานั่นมันจะมีอะไรมันจะเป็นคได้อย่างหรือเราจับเราเราจะค่ายว่าไอ้เนี้ย อย่างอย่างวัตถุนี่เราจะยกขึ้นมามันหนักมันหนักมันยกขึ้นมาด้สิ่หนักแต่เราวางมันก็ไม่หนักนี่มันหนักเพราะอะไรเนะพราอเราไปยกมันมันก็ได้เกิดน้ำหนักขึ้นมาถ้าว่าเราปลอ่อยลงไปทำไมไม่